คันนี้ราคาประหยัดนะครับ ได้ปี สิบแปด หนึ่งจุดหก รุ่น G รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกหมื่นโล เลขไมล์แค่แสนสี่นะครับสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเช็คทุกจุด ชัวร์ทุกจุดนะครับ ไม่มีรอยแกะ เฉดเดียวกันทั้ง สาม ชิ้น ปั๊ม สาม แอล สาม อาร์ ปั๊ม สาม อยู่ครบครบนะครับหัวน็อตซอกต่างๆ ไม่มีรอยแกะขันไขขยับ คันนี้โคตรสวยโคตรเดิมนะครับ ใครกำลังมองหาอัลติสราคาประหยัด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หกพันแปดร้อย คลิปนี้นะครับผมแกะให้ดูละเอียดทุกซอกทุกมุม เหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง อยากได้ราคาประหยัดผ่อน หกพันแปดร้อย คันนี้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือสองทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับคลังรถมือสองที่ใหญ่สุดในย่านนี้ มีรถอัลติสมือสองนะครับให้ให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่า ห้าสิบ คัน มีทุกสีนะครับแล้วก็ปียอดนิยมเนี่ย สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากนะครับสนใจอัลติสมือสองดูช่องนี้ช่องเดียวครบจบเลยนะครับสนใจอัลติสมือสองนะครับสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะอ่ะวันนี้นะครับผมพาพี่ๆมารับชมคันนี้สามกลหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับอัลติสมือสองปีสิบแปด คันนี้เลขไมล์ประมาณแสนสี่นะครับหลุดจองมานะครับลูกค้าจองมาเราก็หลุดไว้นะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะล็อตใหม่เนี่ยเข้ามาเนี่ยไมล์ประมาณแสนหกแสนเจ็ดเนี่ยราคามันสามเก้าเก้านะแต่คันนี้นะครับไมล์ประมาณแสนสี่ ก็ต้องเรียกได้ว่ามันคุ้มค่านะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่านะครับล็อตใหม่ที่มันเข้ามานะถ้าสนใจอัลติสนะครับราคาไม่ข้าม สี่แสน ผมแนะนำคันนี้เลยทะเบียนก็จำง่ายนะจอดไหนก็จำได้นะครับทะเบียนสามตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับรถหน่วยงานปลดระวางที่มาที่ไปชัดเจนอันนี้นะครับเป็นล็อตของปตทนะครับล็อตปตทเนี่ยแทบจะเป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับที่มันเข้ามาเมื่อเดือนที่แล้วนะใครติดตามช่องช่องผมมาอยู่เนี่ยเดือนที่แล้วเข้ามามาสัก สามสิบกว่าคันนะครับคันนี้คันสุดท้ายแล้วนะจริงๆมันติดจองมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับแต่มันหลุดจองมา สามเหลี่ยมคมสวยๆอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับสามเหลี่ยมคมสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้นะกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับฟิล์มมีให้แล้วนะของลามิน่านะนี่นะครับนี่ของโตโยต้าเดิมแท้นะครับสำหรับกระจกนะกระจกหน้าควรจะเป็นของแท้นะสำหรับปีสิบแปดขึ้นไปจะได้เป็น acoustic glass นะครับลดเสียงรบกวนภายนอกได้นะครับโคมไฟ multi-reflector นะครับมีไฟ daylight ด้านหน้าแบบนี้ นะคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนมา หกพันแปดร้อย เองนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับซื้อรถกับเพชรยนต์ต้องบอกงี้ซื้ออัลติสมือสองอ่ะจริงเราซื้อที่ไหนก็ได้แต่อยากได้เกรด A นะครับคัดมาให้แล้วนะครับรับประกันไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไม้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมซื้อกับเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวคัดรถมือสองให้นะแล้วก็นี่ครับตัวล้อนะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับล้อแม็กสิบหกนิ้วดำเงาปัดโครเมียมดิสเบรกมีให้ทั้งสี่ล้อแล้วนะครับนี่เราก็ให้ดูนี่สะพานยางนะครับเหลือเยอะเลยนะเป็นครึ่งข้อนิ้วแบบนี้ได้ยางปี ยี่สิบสองนะครับได้ยางปียี่สิบสองสัปดาห์สิบเก้าปียี่สิบสองนะครับกระจกพับข้างได้เป็นแบบออโต้แล้วนะล็อกรถพับเก็บเองปลดล็อกรถมันกางออกเองให้ใครมีงบประมาณจำกัดนะครับป้ายแดงเนี่ย แปดแสนเจ็ดนะครับแล้วก็คันเนี้ยราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับราคาลงมาเกินครึ่งแล้วนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาสามเหลี่ยมคมด้านบนประตูนะครับ นี่ไม่มีร่องรอยนะครับลักยิ้มต่างๆสวยนะคันนี้นะครับรถสวยซื้อได้นะครับมีเอ่อเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วนะครับนี่ โคมไฟนะครับนี่โคมไฟได้เป็นแบบ light guide นะสำหรับทางด้านท้ายโครเมียมลากยาวจากซ้ายไปขวาเลยเซ็นเซอร์ถอยมีให้ครบๆนะสวยสมบูรณ์นะคันนี้ใครเรามองหา Altis นะครับไมล์ประมาณแสนสี่นะคันนี้ไมล์ประมาณแสนสี่นะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคาประหยัดฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย แนะนำคันนี้นะครับสนใจสามารถทักไลน์หาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับมาท้ายเปิดแบบไฟฟ้าได้แบบนี้นะครับให้ดูนะหัวน็อตซอกต่างๆนี่หัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับแบบนี้นะครับซีลซิลิโคนสปอนเมนอาร์คนะครับโคมไฟแท้เดิม นะโคมไฟแท้เดิมซีลซิลิโคนลากลากยาวไปแบบนี้นะครับไม่มียิงใหม่นะครับไม่มียิงใหม่นี่นะครับสามเหลี่ยมคมนะครับรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆเลยโคมไฟฝั่งนี้ก็ของแท้ของเดิมนะของแท้ของเดิมโรงงานนะยี่ห้อไทยโคยโตะนะครับนี่หัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะเลยนะสำหรับน็อตฝาท้ายแบบนี้กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับสีด้านสีด้านข้างตรงนี้ต้องต้องเป็นด้านๆแบบนี้นะครับไม่มีทำใหม่นะครับไม่มีโป๊สีคานหลังนะครับตรงๆนะสีเดิมแท้โรงงานนะครับตาปั๊มสามหนึ่งศูนย์ต่างๆอยู่ครบๆพรมสักหลาดด้านถาดท้ายนะครับอยู่ครบนี่นะครับล้อสำรองนะครับเป็นของดันลอปนะครับยางสำรองเป็นของของดันลอปนะแล้วก็เป็นล้อกระทะสิบหกนิ้วแบบนี้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบๆด้านหลังโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีพ่นทับถ้าเปิดมาเจอตรงนี้พ่นทับสีดำสีเทาดำนะครับไม่ต้องซื้อนะครับไปซื้อคันใหม่นะอันนั้นมันคือโดนมาจนถึงโครงสร้างนะเขาถึงพ่นทับนะครับซีลทางมะพร้าวนะสีไข่ไก่ต่างๆอยู่ครบๆท้ายปิดสนิทนะครับถ้ามันมีวิธีสังเกตนะถ้าท้ายเนี่ยปิดแล้วมันไม่ค่อยลงอ่ะนะคือมันโดนถัดมันโดนท้ายมานะครับแต่อันเนี้ยเดิมแน่นอน นะให้ดูนะ body ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไฟสว่างนะไฟไฟไฟสว่างหน่อยอ่ะให้ดูนะฝั่งนี้ นี่ นะครับสามเหลี่ยมคมต่างๆสวยๆนะครับคันนี้ใครกำลังมองหา Altis นะครับราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ปีสิบแปดปลายปีนะผมแนะนำเลยคันนี้ทะเบียนหนึ่งเจ็ดหนึ่งหลุดจองมานะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย นะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในตัวรถกันดีกว่าอันนี้สตาร์ทรถให้อยู่นะ นี่ นะครับกุญแจรองรับแบบ Smart Entry นะครับแค่เอามือไปแตะแบบนี้นะมันก็ปลดล็อกแล้ว อ่ะมาดูภายในกันภายในสะอาดสะอาดนะครับปรับสภาพพร้อมใช้แล้วนะครับเพชรยนต์นะเราไม่ได้ขายรถเดิมๆนะเราขายปรับสภาพพร้อมใช้กระจกฝั่งนี้นะครับได้เป็นแบบอัตโนมัตินะกระจกอัตโนมัติมีกันหนีบให้แล้วลำโพง tweeter ด้านบนมีให้แอร์กลมๆใช้งานง่ายๆเปิดปิดง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า ด้านในนะครับนี่ให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน วิทยุเดิมแท้โรงงานนะครับเพลงดังแอร์เย็น เพลงดังแอร์เย็นนะครับแบบนี้อ่ะแอร์ก็ใช้งานง่ายๆนะหมุนมือแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ครับมี power outlet ให้มีระบบการลื่นไถลให้ด้านบนเป็นวัสดุบุนุ่มทั้งหมดนะครับแอร์แบ็กความปลอดภัยดีเยี่ยมนะมีให้เจ็ดใบคู่หน้านะครับแล้วก็ที่เสา A สองฝั่งแล้วก็ที่ขาคนขับมีให้แล้วครับเกียร์เป็นอัตโนมัติ Super ซี วี ที แบบเจ็ด speed เราสามารถ change เกียร์แบบนี่นะครับเป็น Shiftronic ได้นะเป็นแบบ feel manual นะครับบวกลบแบบนี้สามารถทำได้ นะแล้วก็มีกุญแจเป็นแบบ Smart Entry นะครับสามารถเปิดท้ายได้จากตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับไม่ต้องไขนะครับเป็น push start แล้วนะแล้วก็ด้านข้างนะเบาะแน่นๆแบบนี้นะครับสะอาดสะอ้านนะครับความปลอดภัยดีเยี่ยมแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบถ้ากำลังมองหานะครับ Altis ไว้ใช้งานสักคันนะผมเชียร์นะคันนี้นะครับราคาประหยัดนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะดูด้านท้ายกันบ้างนี่ด้านท้ายนะครับเนื่องจากเป็นรถหน่วยงานนะด้านท้ายก็ไม่ค่อยมีคนนั่งนะสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับเราขายเป็นรถพร้อมใช้นะครับลูกค้าไปใช้ต่อเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรแล้วนะครับไม่ต้องไปสปารถไม่ต้องไปล้างใหม่ใช้ได้เลยนะครับเราเก็บงานให้ครบหมดแล้วนะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าทุกท่านอ่ะด้านท้ายนะครับมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้สองจุดแบบนี้นี่ ที่ชาร์จโทรศัพท์มีให้สองจุดนะครับด้านบนนะครับพรมเพดานต่างๆสะอาดสะอาดนะไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะครับใครกำลังมองหา Altis นะครับที่ไม่ใช่รถบ้านอ่าข้อดีของรถหน่วยงานคืออะไรก็คือมันเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับแล้วก็ไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะครับประวัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบที่มาที่ไปได้อย่างชัดเจนนะครับด้านหลังสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ด้านบนนะพรมเพดานนะครับ โป่งๆแบบนี้นะนั่งหัวไม่ติดสบายๆนะครับด้านหลังมีแอร์แบ็กให้อีกเจ็ดใบนะครับด้านหลังมีแอร์แบ็กให้สองใบรวมแล้วเป็นเจ็ดนะครับด้านหลังจะมีแอร์แบ็กตรงนี้นะซ้ายขวานะครับรองรับ ISOFIX นะครับคาร์ซีทเด็กนะ belt สะอาดสะอ้านนะ belt มีให้สามจุดทั้งด้านหลังนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแบบนี้ถ้าสนใจสามารถติดต่อหาผมได้นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย เจ็ดปีนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า สี่ปี ห้าปี สามจุดศูนย์เก้า หกปี สามจุดเก้าเก้า นะครับเจ็ดปี สี่จุดเจ็ดเก้า นะคันนี้ผ่อนเจ็ดปีอยู่ประมาณสัก หกพันแปดร้อย นะครับสนใจสามารถติดต่อหาผมได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ อ่ะช่วงนี้นะครับมีการปรับพื้นที่นะครับรถก็เดี๋ยวนะครับวันนี้ล้างพื้นแล้วเดี๋ยวก็ทยอยเอารถมาใส่นะครับประมาณนี้อ่ะที่เพชรยนต์ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันมาดูน็อตซอกต่างๆนี่หัวน็อตนะครับซอกไม่มีรอยสนิมนะครับไม่มีรอยประแจขันไขขยับนะสติ๊กเกอร์คำเตือนลมยางต่างๆนะแล้วก็หัวน็อตด้านล่างนะครับคมๆเดิมๆนี่นะครับ เขาเรียกว่าตัวคำเตือนนะสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับโอ้โหไม่ได้ถ่ายคลิปไปสองวันนี่มีกระตุกกระตุกบ้างนะครับปกติของแบบนี้มันต้องทำทุกวันนะครับผมมีไปสัมมนานะครับมีไปสัมมนามานะครับแล้วก็อยู่อีกหนึ่งวันนะไม่ได้ถ่ายคลิปสองวันติดนี่มีกระตุกกระตุกเลยต้องขออภัยนะครับอ่ะนะครับด้านข้างนะครับ พวกซอกต่างๆ แบบนี้นะครับ เดิมแท้โรงงานนะสปอตเมนอาร์นะครับ ไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้หลังคานะครับ ไม่มีรอยบุบนะครับ ไม่มีรอยทำใหม่เลยนะสนใจอัลติสมือสองนะครับ ดูช่องผมช่องเดียวครบจบนะครับ รีวิวมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คันนะครับ ขายมาเนี่ยสามร้อยกว่าคันแล้วนะเดือนนี้น่า new high นะครับ ได้ สามสิบ กว่าคันนะสำหรับอัลติสนะนี่ด้านซอกข้างนะครับ มีรอยหนีบชุบเบาะสีนะครับ สีเหล็กสีเดิมนะ แล้วก็ชุบสีเทา แล้วก็มาชุบตัวสีรถนะครับ แบบนี้ถ้าเราเปิดเจอข้างๆแล้วเราไม่เจอไอ้แถบสี่เหลี่ยมเนี่ยคือมันไม่เดิมนะ มันทำข้างๆมานะผมเคยเจออยู่นะรถเทิร์นลูกค้าที่มันไม่เดิมที่มันทำมานะครับ มันเป็นยังไงเคยเห็นอยู่ แล้วสีเนี่ยข้างๆเนี่ยมันจะหนาปึกเลยนะครับไอ้รถที่โดนมาข้างๆมันหนาเลยเพราะมันต้องโป๊ะนะมันต้องโป๊ะเหล็กนะครับ แล้วมันก็พ่นทับอีกมันเลยหนานะ แต่แบบเนี้ยมันไม่หนามันเดิมนะครับอ่ะเราคัดรถเกรด เอ มาให้แล้วนะ ลูกค้ามีหน้าที่เอารถไปใช้ต่อแบบสบายใจนะครับ ของเราเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าของเราไม่ได้ราคาถูกที่สุดในตลาด แต่เราก็ไม่ได้แพงที่สุดนะ เราได้ rate กลางๆ แต่ลูกค้าได้ rate กลางๆ แบบสบายใจ รถคันนึงมันหลายแสนนะครับ เอาไปใช้งานต่อเนี่ยไม่อยากให้มีปัญหากันต่อนะครับ เราก็เลยคัดเกรด เอ มาให้แล้วสบายใจได้นะครับ แบบนี้นี่นะครับรอยหนีบชุบเบาะสีต่างๆ อยู่ครบๆเลย ด้านบนสปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนี่นะครับด้านหน้าสะอาดสะอ้านนะครับคอนโซลต่างๆสะอาดสะอ้านอ่ะมาดูน็อตซอกฝั่งนี้นี่นะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับเลยนะครับทางด้านบนและด้านล่างนะครับเดิมๆแท้โรงงานนะอันนี้นี่เห็นไหมครับเดือน September นะปีสิบแปดนะรถไปปีสิบแปดเอาไปใช้งานต่อคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับอยากได้รถมือสองสักคันนะครับนึกถึงบริษัทเพชรยนต์คันรถมือสองคุณภาพเกรด เอ นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับแบบนี้เดิมทั้งคันนะครับกระจกก็เดิมทุกบานนะครับคันรถสวยคันรถเดิมให้แล้วนะครับอยู่ที่ลูกค้าแล้วนะสนใจคันนี้หรือเปล่านะครับราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย นะครับราคาประมาณนี้นะต้องบอกเลยว่า ถูกนะผ่อนถูกนะ หกพันแปดร้อย นะครับดีกว่าเดิมนะครับอ่ะสนใจก็ทักไลน์มาได้แล้วรถได้รถปีสิบแปดปลายปีนะครับไม่เก่าไปไม่ใหม่ไปพวกเนี้ยเขาจะเป็นรถหน่วยงานที่เขาเช่าใช้นะครับห้าปีเปลี่ยนนะครับมันก็ผลิตไปปีสิบแปดอาจจะไปเริ่มใช้สักสิบเก้าต้นปีนะครับก็จะหมดสัญญาตอนมกราเรากลับเข้ามาแบบนี้นะปรับสภาพแล้วก็ขายให้ลูกค้าต่อนะครับทุกคันเนี่ยมันเป็นประวัติศูนย์หมดนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้แล้วเป็นรถหน่วยงานมือเดียวย้ำนะมือเดียวนะครับอยากได้รถมือเดียวมาซื้อที่เพชรยนต์นะครับไม่ใช่รถบ้านนะพวกนี้ข้อดีของเขาคือตรวจสอบที่มาที่ไปนะครับของรถอ่ะได้อย่างชัดเจนมาเดี๋ยวผมเปิดข้างในให้ดู นี่ครับเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันประมาณสักสิบหกโลลิตรได้อยู่นะครับอ่ะให้ดูนะว่ามันเดิมไม่เดิมนี่ดูคานหม้อน้ำนะหนึ่ง สองนะครับนี่โอ้โหเดิมกิฟเลยนะครับสามเฉดเดียวกันตาปั๊ม สาม แอล สาม อาร์ และปั๊มสามอยู่ครบนะครับอ่าไฟหน้าแท้เดิมยี่ห้อไทโคอิโตะแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูคันหน้ากันนี่คันหน้านะโค้ดตรงๆคมๆแบบนี้เดิมแน่นอนคานหม้อน้ำไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะฝั่งนี้เบ้าโช้คต่างๆเดิม นะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับแบบนี้เดิม นะครับน็อตซอกแก้มเดิมๆไม่มีรอยประแจขันไขขยับนะครับพวกร่องต่างๆนะรูระบายอากาศซีลซิลิโคนสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะสติ๊กเกอร์มกสติ๊กเกอร์คำเตือนซีลซิลิโคนด้านบนนะครับตรงนี้ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยโป๊ะนะครับแบบนี้นะครับสีด้านในด้านๆแบบนี้เดิมแท้โรงงานนะครับนี่หัวน็อตคมๆไม่มีรอยแกะ ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆนะครับน็อตซอกต่างๆเดิมๆแบบนี้ซื้อได้นะครับเบ้าโช้คนะครับ mark สี่ เอ บี เอส ต่างๆอยู่ครบๆใครเรามองหาอัลติสสักคันนะครับอยากได้แบบสบายใจใช้งานต่อยาวๆหลักสิบปีนะครับมาซื้อที่เพชรยนต์นะครับแล้วคันนี้ที่ผมเชียร์เนี่ยราคามันประหยัดนะครับเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย สนใจคันนี้นะครับติดต่อหาผมศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่อ่ะ อย่าเพิ่งปิดกันถ้าอยากได้เป็นปีสักสิบเก้ามีไหมมีนะครับสิบเก้าถ้าเป็นโฉมเนี่ยราคามันจะอยู่แถวแถว เอ่อสี่สามเก้า สี่หนึ่งเก้าตามเลขไมล์นะครับอย่างคันนี้ไมล์มาแสนสามนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ได้เป็นปีสิบเก้ากลางปีพวกนี้ผลิตเดือนห้าเดือนหกนะเดือนเอ่อพฤษภามิถุนาประมาณนี้นะครับก็ ก็จะประมาณสี่ สี่สามเก้านะแล้วก็มีไมล์ประมาณสักแสนหกก็สี่หนึ่งเก้านะครับคันนี้ไมล์แสนสี่นะครับก็จะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์พวกนี้จะผ่อนประมาณสัก เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับแต่คันเนี้ย หนึ่งเจ็ดหนึ่งที่ผมถ่ายให้ดูตะกี้ก็จะผ่อนประมาณ หกพันแปดร้อย นะครับอ่ะอย่างคันนี้นะครับห้าสามสามเก้าไมล์แสนเจ็ดนะคันนี้นะปีสิบแปดไมล์แสนเจ็ดคันเนี้ย สามเก้าเก้าเท่ากันเลยนะครับแต่ว่าล็อตเก่าเนี่ยอันนี้ที่มันหลุดจองมามันแค่แสนสี่ไงผมก็แนะนำแบบนี้ครับก็มันก็จะประหยัดในส่วนของ เลขไมล์นะครับได้ไมล์น้อยกว่าแต่ราคาเท่ากันมันก็จะคุ้มกว่านะครับก็จะให้ลูกค้าคันที่คุ้มๆก่อนนะสำหรับลูกค้าที่ดูช่องผมนะครับช่วงนี้อัลติสนะครับไม่ได้มีน้อยนะเรามีอยู่ในโกดังสามอ่ะเยอะเลยนะแต่เราอ่ะ ปรับปรุงพื้นที่นะครับทำเป็นปูนขัดใหม่นะครับก็เลยต้องมาถ่ายประมาณนี้ก่อนนะอย่างคันนี้น้ำไมล์รู้สึกว่าไมล์น้อยนะครับไมล์เก้าหมื่นนะครับปีสิบเก้าก็มีนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนสัก แปดพัน กว่าบาทนะครับ แปดพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะครับมีอัลติสอีกเยอะเลยนะสนใจนะครับรุ่นไหนคันไหนทักไลน์มาได้ไมล์น้อยๆยังมีนะครับคันนี้ทะเบียนสามสองห้าเนี่ยไมล์หกหมื่น นะคันนี้ไมล์หกหมื่นราคาสี่สามเก้า ปีสิบแปดนะครับไมล์หกหมื่นอ่ะแล้วดู มาดูคันนี้ถ้าอยากได้หน้าใหม่คันนี้ก็สวยนะครับเจ็ดสามห้าศูนย์รู้สึกจะ สิบเก้าจุดยี่สิบ หรือเปล่า อ่าเป็นปีสิบเก้าเฉยๆนะคันนี้ปีสิบเก้านะครับหน้าใหม่คันนี้ราคาสี่เก้าเก้าฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย นะครับมีมีนะครับหรืออยากได้เป็นแบบรุ่น S นะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น S ปีสิบเก้าคันนั้นมีนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทแต่ไม่เยอะนะไม่มาสักแสนเจ็ดนะครับสนใจ Altis นะครับสนใจ Vios หรือสนใจรุ่นอื่นสามารถทักไลน์หาผมได้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ